แกอ่ะเก็บไว้ก่อนนะไม่มือ
สวัสดีครับ
เปิด เปิดมาสวยมาก สวัสดีค่ะ
มันแบบแพนออกมาอย่างนี้
แม่สนใจอันนี้ก่อน ทำได้ไหม
ตอนนี้ทำ
ได้พี่นุ่น
ตึก
ใส่แมสตึกตึกใช่ใช่
ตึก ตึกตึกคือ
เดี๋ยวหัวใจ
อยากเต้นเหรอครับ
ใครใครเป็นคนพูดมาอยู่ตรงกลางนะคะ
แบบอาจจะแบบเสียงแบบ นิดนึงนะคะ
โอเคครับได้ครับ
ดังดังอ๋อจะพูดว่าดังพูดไม่ถูกแต่ใช้มือแทน
มา
ไม่ถูกอ่ะพี่น้อง
ฮะ
คนพร้อมนะฮะ
การพูดผ่านแมสนี่มันลำบากเหมือนกันนะ
เก๋
อ่ะ
พร้อมแล้ว
เริ่มค่ะ
โอเค อ่ะ เริ่มเลยจ้า
พี่บาสค่ะวันนี้เป็นรอบ
จ้ะ
press แล้วค่ะเป็นเป็นไงบ้างคะความตื่นเต้นมันคลายหรือว่ามันยิ่งตื่นเต้นกว่าเดิมพี่ทุกคนจะได้ชมแล้ว
ครับผม มันไม่มีคำว่าคลายเลยครับเวลาก่อนหนังฉายมันจะยิ่งแบบ double up เข้าไปทุกวินาทีนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นความตื่นเต้นที่ดีครับผม
อืมระหว่างเส้นทางก่อนจะมาวันนี้นี่มีการปรับแก้ไขหรือไหมคะพี่หรือว่ามัน final มาแล้ว
จริงๆมันก็มีพอเรามีเวลานะเราก็อยากที่จะ shape ทำให้หนังมันดีที่สุดเท่าที่เราพอจะทำได้ในเวลาที่มีก็มีการแก้ไขจากเวอร์ชัน Sundance ไปบ้างเล็กน้อยฮะแต่ว่า ผมว่า หัวใจสำคัญมันยังเหมือนเดิมมันยังเป็นจิตวิญญาณเดิมอยู่ เอ่อ มันเป็นแค่ในเชิงของความยาว นิดหน่อยครับผมที่ที่อาจจะสั้นลงกว่าเวอร์ชัน Sundance นิดนึง
แต่ว่าของเวอร์ชัน Sundance คือจะเห็นเป็นแบบว่าก็คือ uncut กว่ากว่ากว่าเวอร์ชันประเทศไทยอะพี่
ครับใช่อาจจะนิดนึงฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็เกิดการพูดจาตกลงกันกับกับทางกับทางคุณหว่องกาไวนะแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆเวอร์ชันที่พอเรามีเริ่มมีเวลาในการแบบปรับแก้แล้ว shape มันเนี่ย มันก็ลงตัวขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกไปฮะจริงๆแล้วคือความรู้สึกหรือมวลรวมของมันยังเหมือนเดิม เอ่อจริงๆมันคืออย่างที่บอกฮะก็พอเรามีเวลาปุ๊บเราเริ่มแบบใช้เวลากับมันมากขึ้นนะมันคือการแบบ ผมว่าการทำหนังมัน ถ้าถามผมในมุมผู้กำกับมันยากมันมันไม่มีวันเสร็จเลยถ้าเราไม่มี condition หรือเงื่อนไขอะไรมากำหนดให้เรา เราก็จะแบบเออทำมันเรื่อยๆปั้นมันไปเรื่อยๆเพื่อให้เรามั่นใจว่ามันจะออกมาดีที่สุดเวลาออกสู่สายตาคนดูครับ
อย่างตัวของนักแสดงเองนะคะก็ตั้งแต่ที่ไปฉายที่ Sundance นี่มีใครยังไม่ได้เคยชมบ้างฮะ หลายคนเลยอ่ะเริ่มที่แม่หญิงก่อนอ่ะแม่หญิงมาตรงกลางนิดหนึ่งค่ะแม่
อ่ะ
ครับ
Baby baby
เออตื่นเต้นไหมคะแม่แบบ
มากับนุ่น
อ่ะกับพี่นุ่นเลย
อ่ะกับพี่นุ่น
มาเลยค่ะ
พร้อมกัน
กับพี่นุ่นก็ได้เลย
ได้
สวัสดีครับ
ติดติดอะไรคะ
เดี๋ยวให้ห่างหนึ่งเมตรเพื่อความปลอดภัย
ติดอะไรไม่ได้ไม่ได้ไปชมในเวอร์ชัน Sundance ครับพี่
ตอนนั้นเหมือนติดงานแล้วก็มีธุระค่ะ ใช่วันนั้นก็เสียดายเหมือนกันจริงๆอยากดู
เออ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้วันวันที่แบบแถลงกับสื่อไปก็ยังไม่ได้เจอพี่หญิงเนาะ
ตอนนั้นอยู่ Hospital ค่ะ
ครับผม
กำลังเข้าบ้านเข้าบ้านเอฟ
อันนี้เป็น mutant แล้วนะแปลงร่างแล้ว
แต่เรา
เออ
ใช่
ลากกระเป๋าอยู่เนาะ
เป็นเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มันตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าผลงานที่แบบเราได้แสดงอะไรอย่างเงี้ยมัน
ใช่
สู่สายตาประชาชน
ตื่นจริงๆตื่นเต้นทุกงานอยู่แล้วค่ะสำหรับหญิงแล้วก็อันนี้ก็จริงๆได้ร่วมงานกับพี่บาสก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอยู่แล้วจริงๆสำหรับตัวหญิงเองก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่แบบเออได้มาอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยค่ะ
อือฮึ
พี่นุ่นนะคะ
ค่ะ
เป็นไงคะ
เหมือน
หรือว่าเราเราสายนี้อยู่แล้วชิวๆแต่ก็ห่างไปนานนะคะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะห่างไปนานเขาก็มีแซวว่าแบบ คืออย่าง จี ดี เอช ก็ สิบหก ปีที่ไม่ได้อยู่ค่ายเนี้ยกลับมาที่ จี ดี เอช ทีนึงก็ก็นานอยู่อะไรเงี้ยยังมีแซวเลยว่า บางทีคนบอกเรียกนุ่นว่านุ่นแบบดากันดาอะไรอย่างเงี้ยเออนุ่นเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เปลี่ยนชื่อนะเป็นแบบนุ่นบายเธออุ้ยดูดีนะ ฉันก็จะเป็นวัยรุ่นบ้างละล่ะเออค่ะ
หรือนุ่นนุ่นวันสุดท้าย
ไม่ใช่
หรือยังไงดีคะแม่
ค่ะก็เอาจริงคือแอบเมานิดนึงว่าตอนที่พี่บาสโทรมาชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาถาม cast เราก็ถามว่าเราเล่นเป็นแม่หรือเปล่า มีความอาวุโสอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ให้อยู่ในกวนได้ก็แสดงว่ายังพอถูพอไถพอถูพอไถได้
พอถูพอไถอยู่ค่ะ
แต่เรียกว่าคุ้มค่าการรอคอยแน่นอน
ค่ะฝากด้วยค่ะเรื่องนี้ค่ะ อ่ะเชิญท่าน
อีกเซตหนึ่งค่ะเลยค่ะ
ให้สื่อก่อนก็ได้
ครับครับผม
ฮะ
ถือพี่ต่อเลย
พวกผมได้ดูหนังกัน
พร้อมกันเลย
เรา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 ร่วมตะเวนไปหาแฟน
อ๋อ
ครับ
เรื่องนี้ถ่ายทอดยังไงบ้างครับ
ถ่ายทอด ก็คือด้วยด้วยความที่บทเอ่อห่างไกลจากตัวผมประมาณหนึ่งเลยครับคือเป็นเป็นโรคมะเร็งครับผมผมก็ต้องพยายามทำความเข้าใจผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้วก็ พยายามถ่ายทอดเขาออกมาให้ดีที่สุด และผมให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ที่สุดครับเป็นหัวใจของตัวละครของผมเลยครับ
อืมอย่างเรื่องนี้เองพี่ต่อก็ต้องเพิ่มน้ำหนักพี่ไอก็ต้องลดน้ำหนัก
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยณวันนี้มันกลับมาหรือยังคะทั้งคู่
ของผมจากที่เพิ่มไปลดลงมาเพื่อถ่ายเรื่องใหม่ ครับ
พี่ไออะค่ะ
ผมก็กลับมาปกติแล้วครับ ปกติหมายถึงน้ำหนักปกติของตัวเองครับผม ประมาณ ครึ่งปีครับครึ่งปีครับ ใช่ใช่ครับ เพราะว่าเราค่อยๆค่อยๆค่อยๆทานเข้าไปอะครับ เพราะว่าเวลาลดแล้วกระเพาะมันจะเล็กมากๆ เราไม่สามารถที่จะยัด ไปในระยะเวลาสั้นๆได้อะครับค่อยๆขยายมาแล้วก็แล้วก็กลับมาแล้วจะมีจะมีช่วงที่แบบโยโย่ประมาณนึงเพราะว่าเรา โหยหาการทานของอร่อยครับผม ครับ
ช่วงเวลาที่ลดน้ำหนักเองต้องมาถ่ายด้วยแบบเนี้ยมันมันส่งผลเอฟเฟกต์ยังไงบ้าง ร่างกาย จำบทไม่ได้
อ๋อเอ่อจำบทไม่ได้ไม่ครับ เพราะพี่บาสเขาใช้โยนบททิ้งไปเลยฮะเวลาถ่าย <laughs> improvise ฮะเรื่องนี้แต่ว่า เอฟเฟกต์ผมว่าทางกายผมไม่ค่อยมีปัญหาครับ เพราะผมเคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้ว แต่ว่าพอมาเรื่องนี้ผมก็มันต้องมีความป่วยในการในการลดด้วยครับ แต่ผมใช้วิธี cardio ที่ถูกวิธีอะครับ มันก็เลยจะต้องใช้วิธีการอินกับตัวละครแทน แล้วก็ศึกษา physical ของตัวละครให้เรารู้สึกว่าเออเราแบบไม่มีแรงที่จะพูดอะไรเงี้ยแล้วก็เดินเปลี่ยนวิธีมีการใช้ไม้เท้าอะไรเงี้ยครับผมเพื่อจะเข้ากับตัวละครได้ครับ
ในเรื่องเห็นมีฉากเราเสียเป็นกับโกนหัวปีนหัวโล้นด้วย อันนี้คือโกนจริงเหมือนกันป่ะคะ
ใช่ใช่ครับโกนจริงครับ ครับผม ครับ
ต่อละคะ
ครับ
เรื่องนี้เหมือนแบบต้องเป็น partner ต้องแบบเหมือนเดินพาเรื่องไปจนจบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นยังไง
ก็ สนุกดีครับเป็นอะไรใหม่ ๆ แล้วก็การที่ได้แสดงกับพี่เขาก็ให้อะไรใหม่ ๆ กับเรา เพราะอย่างเช่นแบบเหมือนกับเมื่อก่อนด้วยด้วยภาระหน้าที่ที่เราทำอะเราอาจจะไม่ได้แบบสามารถ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนั้น แต่ว่าเหมือนกับว่าผมว่าความเข้มข้นในการทำงานของพี่ไอซ์มันทำให้ผมแบบ รู้สึกอยากจะไปด้วยกับเขา เช่นจริง ๆ แล้ว ผมอาจจะไม่ได้ถูก request เหมือนที่พี่ไอซ์โดนว่าแบบเฮ้ยทำ ผมจะต้องทำอะไรกับน้ำหนักตัวเองหรือใด ๆ นะ แต่ว่าอาจจะมีพูดเปรยๆแต่ผมรู้สึกว่า ถ้าเราทีมเวิร์กกับเขาจริงอ่ะ เราก็จะมีส่วนช่วยให้เขาดูชัด เช่นเขาลงเราขึ้น ยังไงเขาต้องยิ่งดูแบบโอ้โห อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือคุยกันตลอด
ไม่ได้คุย
ไม่ได้คุยเลย
ไม่ได้คุยครับ แต่ว่าวันที่มาออกกองหลังจากพักไปเดือนหนึ่งเพื่อลดน้ำหนักครับแต่เขามาด้วยร่างกายที่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ผมเซอร์ไพรส์มากแล้วผมก็รู้สึกว่ามันช่วยในการเล่นซีนได้เยอะเลยครับ จากสิ่งที่พี่ต่อแบบ input มาตรงนี้ครับผมครับ
อย่างจริงๆสองคนนี้ก็คือได้ไปดูเวอร์ชัน Sundance แล้วกับวันนี้ค่ะความรู้สึกที่มันจะได้ชมกันกับที่มันฉายในประเทศไทยเนี่ยมันได้ความรู้สึกที่เหมือนเดิมแตกต่างไหม
ครับ เออเดี๋ยวถ้าเกิดเข้าไปดูแล้วอ่ะน่าจะตอบได้ครับคือตอนนี้ผมอะก็ มันก็ลุ้นๆเนาะแบบคือผมอยากรู้ว่าแบบ
ใช่ใช่
คือมัน timing มันสั้นลงหัวใจมันเหมือนเดิมแหละแต่ว่า พวกผมอะไม่รู้ว่ามันสั้นลงตรงไหน คือตรงไหนที่มันสั้นอะไรเงี้ยฮะก็ก็น่าจะลุ้นแล้วก็ใหม่เหมือนกับทุกคนที่จะได้ดูครับ
แต่ผมมั่นใจนะครับว่าว่าการที่พี่บาสเกลามันให้ดีที่สุดนะครับผมว่ามันจะดีที่สุดในเวอร์ชันนี้ที่จะคนดูจะได้ชมกันนะครับผมมั่นใจตรงนั้นมากๆครับ
อ่ะไปที่เซตแฟนเก่า
แฟนเก่า
มาเลย
สาวๆ
สาวๆพอดีเลย
สี่สาว
พี่นุ่นอีกรอบ
เห็นไหมว่าเลื่อนขั้นไม่น่า
อ่ะแต่แต่ละคนมีจุดเด่นใน part ตัวเองยังไงบ้างคะที่ที่เขาจะต้องเดินตามกลับไปหาเรา อ่ะเริ่มจาก
จากวีใช่ไหมคะก็อืม วีวีไม่กล้าตอบอะไรเยอะ เพราะว่าก็อยากให้ไปดูในโรงกันเองนะคะ ก็วีเป็นบาร์เทนเดอร์สาวก็จะเห็นแล้วว่าเป็นแบบเป็นอาชีพที่แบบว่าตัวละครตัวนี้ทำแล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นแฟนเก่าของบอส ค่ะก็นั่นแหละค่ะ
แค่นี้
ไม่รู้จะเล่ายังไงดีอะ
ไม่ได้เดี๋ยวมัน spoil เนาะ
ใช่มัน
ไม่กล้า spoil เขาเขา brief ไปแล้วว่าอย่า spoil นะ เราก็เลย
หลังอยู่
มองเขามองจิกอยู่
เรา ขอพูดน้อยสุดดีกว่าเรากลัวเรากลัวหลุดเรากลัวหลุด
พี่พลอยเรื่องแรกในชีวิตเลยค่ะภาพยนตร์
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นมาก ธรรมดาเจอพี่ๆจะไม่ค่อยตื่นเต้น แต่ตอนเนี้ยคือแบบตึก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 หัวใจคือมันแบบมันมันเป็นเหมือนอาชีพใหม่ของพลอยอะที่ไม่ที่ไม่ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงอะไรเงี้ยค่ะ มันตื่นเต้น พูดถึงตัว character นะคะ ก็เป็นแดนเซอร์ค่ะ ก็พูดได้แค่นี้ค่ะเพราะอย่างอื่นก็คือแบบ
ผมแดง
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 เออก็อยากให้ไปดูในหนัง เพราะว่า ก็จะเป็นอีก character ที่เปรี้ยวซ่าค่ะ
อ่ะสำหรับออกแบบหลายๆคนจึ้งกับภาพชุดงานแต่งตรงนั้น
ค่ะ
ยังไงคะของเรา part เราเป็นยังไง
ก็เป็น part ที่เป็นตัวละครใหม่ที่ทุกคนไม่เคยเห็นเป็น character ใหม่ ก็ได้ทำอะไรใหม่ ๆ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งในครั้งเนี้ยก็เป็นเหมือนตัวแทนความฝัน เหมือนเป็นแบบตัวแทนเด็กผู้หญิงกลุ่มหนึ่งซึ่งแบบจะเป็นยังไงอ่ะต้องไปดู เพราะว่าสวยแค่ไหนผู้ชายกลับมาขอโทษอ่ะ
เราขิงทุกคนเลย
ก็คือไม่กล้าตอบ
หยิก
เลยอ่ะ
คนหยิกเลย
ไม่กล้าตอบต่อเธอแล้วฉันล่ะ
ไม่เขากลับมาขอบคุณไง
อ๋อโอเค
พี่นุ่นจะปิดยังไง
โคตรยากอะพูดเลยก็ถือว่าเป็น character ใหม่เหมือนกันค่ะ เป็นช่างภาพ เป็นตัวแทนของหมู่บ้านช่างภาพค่ะเอ่อใครยังไม่มีแฟนแฟนเด็กดูเรื่องนี้แล้วจะอินนะคะ
จริง ๆ แล้วเรื่องนี้สามารถเลือกได้เลยนะคะ อยากเป็นคนไหน
ใช่ค่ะค่ะ ก็ spoil มากไม่ได้ แต่ก็รู้สึกว่า คือตอนที่เล่นน่ะเราอินนะ เพราะเรารู้สึกว่ามันใกล้ใกล้ตัวกับทุกๆคนมากๆ เป็นหนังที่แบบรู้สึกว่าดูแล้วมันต้องสะกิดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใดตัวละครหนึ่งสักประโยคมันต้องสะกิดอะไร
แฟนเก่าสะกิดเราหรือยังไงคะพี่นุ่น
ฉันจะ spoil ทำไมล่ะ
อันนี้เขาแอบถาม
ใครดราม่าเยอะสุดต้องแบบร้องห่มร้องไห้มาก
เออ กับดราม่า
ไม่บอก
ไม่บอกว่าต้องไปติดตามในหนังเอง
หนักหนักทุกคนแต่คนละมุมมองกัน
ใช่ค่ะ
แต่อันเนี้ยหนักใจสุดเพราะเวลาดูหน้าน้องๆก็คืออยู่ในแก๊งแฟนเก่าได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ได้ได้
ได้ค่ะ
อ่ะอ่ะสุดท้ายไปที่พี่บาส
พี่บาส
ขึ้นมาค่ะ
พี่บาสค่ะวันนี้คนที่จะได้ชมเนี่ยรับสื่อมวลชนเดินออกจากโรงได้อะไรกลับไปบ้างคะพี่
ผมไม่อยากตอบแทนเลยหมายถึงว่าผม แต่ว่าอย่างน้อยผมว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ฮะก็คาดหวังว่าถ้าคนที่มาดูหนังเรื่องนี้ ต่อให้เขาจะอินมากน้อยขนาดไหนกับ story ในหนังก็ตาม แต่ผมเชื่อว่าหนังมันน่าจะสร้างคำถามบางอย่างให้พวกเขาเอากลับไปถามตัวเอง แล้วก็สุดท้ายแล้วการแสวงหาคำตอบนั้นผ่านมุมมองชีวิตของพวกเขาผ่านคนรอบข้างเขาที่มีความหมายกับเขาด้วยเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยคาดหวังว่าจะให้เกิดอย่างนั้นขึ้นครับผมครับ
อ่ะฝากเลยไหมคะ
ครับ
ตัวแทนก็ค่ะนักแสดง
อ่านี่ครับ
โน่
ขายเก่งที่สุด
ต่อกับไอสื่อละกันเป็นตัวแทนต่อกับไอสื่อ
อ่ะไปไปสองคนสอง
สองคนฝากเลยค่ะ
สองคน
วงการหนังไทยจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
เฮ้ย
ครับผม
พี่น่าจะอินถ้าคำถามนี้ เอาเลยเอาเลย
ขายหนังเลยค่ะ
เอ่อครับผมด้วยความที่ตื่นเต้นมากผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร แต่ก็จะพยายามจะเรียบเรียงให้มากที่สุดนะครับ คือผมว่าโปรเจกต์นี้นะครับเป็นโปรเจกต์ที่พวกเราทีมงานทุกคนนักแสดงเอ่อผู้กำกับนะครับเอ่อภูมิใจมากๆที่จะอยากจะให้ทุกคนได้ได้มาชมกันนะครับ แล้วก็แล้วก็เป็นการร่วมงานกับผู้ผู้กำกับระดับโลกเป็นโปรดิวเซอร์นะครับพี่หว่องกาไวนะครับ ซึ่งแน่นอนครับอยู่ในมือพี่หว่องแล้วอยู่ในมือพี่บาสแล้วมันจะต้องดีอย่างแน่นอนครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงคือโปรเจกต์นี้ยิ่งยิ่งพอยิ่งไป ไปพูฟในเทศกาลระดับโลกอย่าง Sundance Film Festival อะครับผมว่าผมว่างานด้านภาพซึ่งรางวัลที่เราได้คือ Creative Vision ครับ มันจะออกมาภาพสวยแน่ๆโดยโรงภาพยนตร์ผมรับประกันเลยนะครับว่าทุกคนจะได้เห็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ในหนังที่พี่บาสใส่เข้ามาครับผมก็ก็หวังว่าทุกคนจะจะ enjoy แล้วก็ชอบกันนะครับผม
ต่อไปดูได้วันไหนคะ
เข้าโรงภาพยนตร์
เอ่อสิบกุมภาพันธ์นี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์แล้วก็เชื่อว่าพวกเราทุกคนรวมถึงทีมงานไม่ว่าจะเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ มันเป็นโปรเจกต์ที่เราทำด้วยความใส่ใจและความบริสุทธิ์ใจ เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้รับความรู้สึกที่ pure จากเราไปเต็มๆ แล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะรักหนังเราแล้วกันเหมือนที่เรารักครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่บาสยืนตรงกลางก่อนเลยค่ะ insert ค่ะ